วันนี้เรา อนุญาตให้โลกภายนอกเราเปลี่ยนหมดเลย เปลี่ยนลุคเปลี่ยนการแต่งตัวสักปากสักหน้าทำหน้ายาวปรับโงเห้งปรับแม่งทุกอย่างเลย แต่ทำไมชีวิตย่ำแย่ เพราะเราไม่อนุญาตสิ่งหนึ่งฮะ คือการปรับเปลี่ยนอารมณ์ความรู้สึกของเรา จริงหรือไม่จริง วันนี้คุณอยากจะเสกได้ดังใจนึกคุณต้องรู้ก่อนว่าพลังที่มันสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณคือพลังของคุณ สิ่งที่สองค่ะ นอกจากพลังของคุณ คุณต้องการสายเสกอะอยากเป็นสายเสกต้องรู้เลย คือการเสกอารมณ์ใหม่ฮะ ทำอารมณ์เทพฮะให้มันสอดคล้องกับสิ่งที่คุณปรารถนา วันนี้ถ้าคุณปรารถนาเรื่องราวไม่ดี จงอารมณ์ขุ่นมัวเป็นจอมมารต่อไป ไม่จริง แล้วอารมณ์คุณล่ะคะ ปัจจุบันเนี้ยคุณเป็นอารมณ์ได้แบบไหน ทั้งวันนะคุณเป็นอารมณ์อย่างไร ครูเองสำรวจตัวเองเออว่ะกูเนี่ยอารมณ์อสุรกายเต็มๆถ้าเรื่องลบบอกกูนะจระเข้ฟาดหางเพื่อนเจ็บกูเจ็บมึงเจ็บกูเจ็บด้วยจัดการแม่งก่อนเลย ใครพูดแม้พูดหน้าโมโหอะนะ จิกตบ แล้วไงอะ แล้วไงอะชีวิตบัดซบไงไม่ต้องกลัวนะคะกฎแห่งการสะท้อนกลับทำของใส่ใครคนนั้นรับของกลับไปฮะเพราะคนที่ทำของบางที ถ้าเขาเป็นคนดีสักอย่างเกาะแก้วคุ้มครองเขาของในที่นี้คืออะไรไม่ว่าคุณจะบ่นด่าทอคนอื่นนินทาชาวบ้านหรือคุณจะแช่งเขาเผาพริกเผาเกลือเขาก็รับผลนั้นไม่ได้ค่ะ ถ้าเขามีอารมณ์เทพค่ะ ถ้าคนนั้นเบิกบานสักอย่างค่ะ ทุกใด ๆ ก็ทำร้ายเขาไม่ได้ฮะพลังลบใด ๆ ก็ทำร้ายเขาไม่ได้ฮะทำร้ายเขาไม่ได้ด้วย